ว้าย มีรถทืบ คลิปใหม่มาแล้วจ้าวับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมก็วันนี้มาเดี๋ยวมาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยก็คือจะมาทำการจัดการกับเจ้ากบยักษ์น้ำแข็งเย็นเยือกนั่นเองนะครับผมก็ Fabricator มา ธนูมาพร้อม จะเอา โอ้ยลืมลูกธนูไม่มีลูกธนูมาลูกธนูพร้อม รีบไงรีบไงรีบรีบรีบมาครับเดี๋ยวก่อนไป นี่เดี๋ยว ผมเตรียมนี้ไว้ละอัน เอ้ยอยู่ไหนอะ นี่หรือเปล่าอ่ะมาสงสัยยังไม่ได้ craft มาเดี๋ยว craft ให้นะครับสำหรับอาน Bronto โอเค เรียบร้อยมา โอเคมาเดี๋ยวไปใส่ให้เลย นะครับสำหรับอาน Bronto ที่บอกว่า อย่าให้เอาไปใส่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่แถวนี้แหละนี่ สวัสดีนะ มา ใช่เปล่าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สีเหมือนกันอีกด้วยนี่ตรงนี้ต่างหาก นี่ตรงนี้ต่างหากมา โอเครับไป ดีมาก ไหน โอ้ มันเริ่มเทิมเลย <laughs> โอเคไป เดี๋ยวเรามาเฮ้ย ลืมไปว่าบินไม่ได้โอเคเดี๋ยวจะ เอานกยักษ์ไปนะครับเอานกยักษ์ไปในการจับกบน้ำแข็งในครั้งนี้ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับมาเตรียมกันมาอย่างดีเยี่ยมหรือเปล่าวะ <laughs> ก็เดี๋ยวเช็คของอีกครั้งหนึ่งก็นี่นะครับธนูเหล็กแล้วก็บวกกับลูกธนูอาบยาพิษของทานุกิ ที่โคตรแรงนั่นเอง <laughs> โอเค narcotic พร้อมเนื้อใหญ่พร้อมแล้วก็นี่เตรียมผ้าพันแผลไปด้วย <laughs> เฮ้ยเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไปะ หมูเฮา พร้อมแล้วอีกโซ ออกเดินทางได้ โอ้ผมอยากจะให้ดูนี่มาก <laughs> ดูครับ speed 500นี่คือนกที่ speed 500นะดูบินดิ โอ้โห ยังกับไม่ได้อัพเลยโอ้แล้วตัวนั้น ไททัน ว้าวแจ่มจริงไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้มาจับนะตอนนี้ไปหากบก่อนนี่ยังบินมาถูกทางเลยใช่ไหมโอเคเนี่ย แถวนี้มันมีเห็ดนี่หว่า ใช่ไหมนั่นเนี่ย ใช่ป่าตรงป่าสีแดงนะครับมันจะมีเห็ดนะเห็ด จะ <laughs> พูดว่ามัชรูมจะพูดเห็ดจะมีเห็ดหายากอยู่นั่นเอง นะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่ก็ลองไปหาดูแล้วก็แถวนี้ไปอีกตรงกลางหนึ่งก็จะมีแบบเป็นพวกเหล็กแล้วก็ obsidian นะครับ แต่ก็ระวังหน่อยนะพูดถึง นกยักษ์ตรงนี้นะครับตรงนี้นกยักษ์ตัวนี้เป็นนกตัวที่2นะเพราะว่า ผมเอานกยักษ์ตัวแรกอะไปฟาร์ม obsidian ไงตรงกลาง map นั่นน่ะ เนี่ยครับตรงกลาง map เลยนะปรากฏว่าฟาร์มอยู่ดีๆแล้วหันมาอีกที เฮ้ย นกยักษ์หายไปไหนวะ ผมก็เลยลองไอ้เนี่ยเอาอะไรผิดทาง ผมก็เลยลองเอาไอ้เนี่ยครับแท็กเนี่ยหาดู ปรากฏว่า มันอยู่ข้างบน ผมก็เงยหน้าขึ้นไปอุ้ยนั่นไงอินทรีตัวนั้น ใช่ไหม ใช่อุ้ย 25,000 ใช่ปะ อุ้ย ไปหากบก่อน งั้นแหละครับก็อะไรนะวิเอ้ยตัวหนึ่งเหรอเนี่ย ว้าว ตรงนี้น่าจะจับง่ายกว่า 18,000 เอาดีไหม ยังไงดีวะ จะบินไล่มันกัดเราไหมเนี่ย หรือจะไปหากบก่อนดีกว่า เอาวะลองดู เอ้ยโดนไหมเนี่ย เอาไม่โดน ป้าบ เฮ้ย เอาแล้ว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 เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อุ้ยได้ผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้ตาม อย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตาม เอาไปไหนแล้วอะเอานู่นนู่นนู่น ล่วงแล้วโอ้ย สมคำล่ำลือนะครับผมสำหรับ ลูกธนูทานุกิอันนี้นะครับ <laughs> รุนแรงจริงๆ หาใครได้เปรียบไม่ มา เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันตรงที่ฟาร์มเหล็กนี่หว่าเฮ้ยที่ผมบอก ใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้น่าจะปลอดภัย เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววิค่าสลบมันลดเร็วมากอะต้องคอยดูไว้เนี่ยถึงได้ต้องมีไอ้ selective ไว้ใช่ไหมแต่ว่า รู้สึกของจะยังไม่ครบหรือเปล่า มันต้องคอยดูไว้โหนี่ลืมใส่นี่ด้วยกิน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 ก่อนอย่าเพิ่งตื่น ลดเร็วเหลือเกินอ่ะผมกำลังฟาร์ม obsidian กับเหล็กอยู่ใช่ไหมก็หันมาอีกทีเห็นว่านกมาอยู่ข้างบนแล้วผมก็มองขึ้นไปเอ๊ะมันขึ้นไปข้างบนได้ไงมันขึ้นไปทำอะไรปรากฏว่า โดนไอ้นี่ครับโจมตีแบบนกนี่ลุกเป็นไฟเลยอะดูชื่อดีเอากล้องส่องไปผมก็ได้แต่มองนะเพราะว่าบินขึ้นไปไม่ได้ไง <laughs> ได้แต่มองมันโอ้โหโดน Bad Ass Drake ครับโคตรโหดอะกำลัง <laughs> เผานกยักษ์ผมอยู่กลางอากาศมันกำลังสู้สู้สู้กันอยู่ผมก็อัพเลือดให้นกไว้ประมาณ10,000กว่า ก็สู้ไม่ได้นะมันตีไม่แรงอ่ะมันจะไปสู้ได้ไง Bad Ass ใช่ไหมตัว Bad Ass โอ้ยแล้วก็ นกสลายกลางอากาศเลย จำชื่อมันได้ครับมันชื่อ Bad Ass Drake คือมังกรพ่นไฟนั่นแหละ ผมที่เจอ part ที่แล้ว โคตรโหดตรงนี้ก็เคยมาฟาร์มนี่หว่าใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้มันมี obsidian ไหมเนี่ย มันตะเหล็กใช่ไหมป้อนดิ อย่าตื่นขึ้นมา ดีนะพกมาเยอะอยู่ เท่าไหร่ละ โอ้ทันอยู่ทันอยู่ แต่ก็ต้องคอยดูไว้เดี๋ยวมาดูแวะอะไรเนี่ย แมมมอสกับ นอแรดใช่ไหม ทำอะไรกันเนี่ย อุ้ยเหล็กเต็มเลย อุ้ย เอา นี่มัน ว้าวเอ้ยอย่าตีเรานะ แมมมอสนี่ไม่ตีอัตโนมัติใช่ไหม เอ้ย นี่มัน ฟุง อะไรอะ เมกาโลเซอรัส อ๋อเจ้ากวางน้อย กวางน้อยอุ้ยเหยียบอะไร มันจะได้ buff ใช่ไหมถ้าเราเจอเนี่ย แจ่มแต่มัน buff นี่ buff อะไรเราอะ <laughs> ไม่รู้แฮะ อ้าวเข้ามาใกล้แช่แข็งเราด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยหนาว <laughs> โดนแช่แข็งด้วยเหรอเนี่ยพวกเดียวกันปะเนี่ยฮะ <laughs> หนาวมากแล้วเราต้องทำยังไงเอาต้องมีอานเหรอโอ้โถ craft ในตัวได้ป่ะเนี่ย เฮ้ย craft ในตัวได้เอ้าไม่มีไคทินนี่ดิ ใครเขาจะพกมาฮะ ปางั้นตามมาแล้วกันนะ น่าจะตามทันอยู่ ว่านก ยักษ์นี่มันบินช้ามากไป อุ๊ยอันนี้นกอะไรอะ นกอะไรบินตามมาอย่าตามมา ไป ต่อไปครับจุดมุ่งหมายต่อไปก็คือกบน้ำแข็งของเรานั่นเองเอ๊ยยังไงวะไคทินนี่มัน drop จากตัวไหนปะ แถวเนี้ย ฟาร์มให้สักหน่อยได้ไหม จะได้เอาอานมาขี่นึกออกแต่แมงป่องอะแถวนี้แมงเอ้ยนี่ไงแมงป่องพอดีเลย จัดการเลยใช่แมงป่อง badass ใช่ไหมแมงป่องธรรมดาสู้ได้อยู่ จัดการ โอ้มี slow ด้วย slow ใช้ skill น้ำแข็งฟอสมันเลย เดี๋ยวช่วย เฮ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคเอา โดนหอกเราจิ้มสลบเลย ขอไคทินหน่อยมา นั่นแหละ เอากี่อันนะ122เฮ้ยนี่ไงนี่ จัดการเร็ว นั่นแหละ ฮึบ ฮึบ เอาเลยดีมากหยุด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  โอเค เอาแล้วมากินทำไมล่ะโอ้นกมันเจาะเฉยเลยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะ ใช่ไหม นู่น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  เฮ้ย เคนโตรซอรัสครับผมนะไดโนเสาร์ตัวใหม่ ใช่ไหม นู่นในสุดก็เจอกันสักที <laughs> ในที่สุดก็เจอกันสักทีนะ รู้แล้วว่าใครเป็นคนกระทืบแมงป่องหงายเงิบเลยเนี่ยแมงป่องเขียวด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเคนโตแน่นอนครับอย่าเข้าไปใกล้มันจำไม่ผิดนะมันจะโจมตีอัตโนมัติมันสามารถที่จะเอาไอ้ หางน้ำแหลมมันน่ะนั่นน่ะเห็นไหม เกี่ยวเราได้เกี่ยวเราไม่ปล่อยเลยนะเหมือนไอ้จระเข้เล็กอะจระเข้มันกระโดดกระโดดอะ โฉบฟุบ เอาหางมาโฉบฟุบไม่ออกเลยนะดีดยังไงก็ดีดไม่ออกอันตรายมากอันนี้ มาตามหานกเฉยๆนกมันหาย มานี่ อยู่ฝั่งนี้นี่เอง เอาไงดีจับดีไหม มา แหมตอนแรกจะจับ1ได้1 3 ตอนแรกว่าจะมาจับไป กบน้ำแข็งเฉยๆพอดีแหละเจอตัวนี้ จัดการซะเลยมาตัวไหนดี ตัวไหนดี เมื่อกี้เห็นอยู่2ตัว ผมต้องเอานี่ก่อน แป๊บนึงนะ ฮึบ จอดก่อนเดี๋ยวนกหายอีก แล้วก็ให้อินซีตามนี้ไว้โอเค นกก็จอดไว้ มา ดูไอ้นี่ก่อนค่าสลบ 8,000 เหรอ เอ้ยเดี๋ยวดิ ต้องเอาไอ้นี่หยุดไว้หยุดตามไว้โอเคโอเคโอเค ตัวนู้นอยู่ไกลอยู่ไม่น่าจะมาอุ้ย3ตัวเลยเว้ย ตัวนี้260มันนัดเดียวอ่ะ เอ้ย1 2เฮ้ย อย่า ว้าย อย่า อุ้ยทำไมไม่สลบอ่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอย่าตีอย่าตีนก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  โอเคครับโอเคครับโอเคครับ มา เอากินอะไรอ่ะ <laughs> กินอะไรอ่ะมันคล้ายๆสเตโกก็น่าจะกินเบอร์รี่หรือเปล่าใช่ไหมใช่ด้วยเอาเนื้อคืนมา แต่ว่า โหดกว่าสเตโกอีกอ่ะโหดกว่าเยอะเลยอ่ะ บอกให้ขึ้นทีละ 0. โอ้โห ผมว่าเป็นปีเลยเนี่ย ใส่ไว้แล้วกันอุ้ยขึ้นทีละ 0.0.5 0.3 คงนู่นละมั้งเดี๋ยวดูแผนที่แป๊บอ๋ออยู่ใกล้กับกามาบุนตะนี่เอง ปะเดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่ากลับมาก็คงถ้าไม่ฟื้นก็คงเทมได้พอดีแหละ โหดร้ายจริงๆสงสัยไม่ชอบกินแค่เมโจเบอรี่น่าจะชอบกินอย่างอื่นด้วย อาจจะเป็นพวก แครอทอะไรงี้เปล่า ใช่ไหมอุ้ยมังกรอะไรวะเนี่ย แบสแอสอะไรอีกนี่ไงแบสแอสเดก แต่ที่เจอเด็กไอตัวที่มันกำจัดนกยักษ์ผมก็คือตัวเป็นธาตุไฟอันนี้มันธาตุ อะไรนะธาตุพิษเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยใช่ไหม เคนโตกับไอเนี่ย นี่ไง นี่ไงบึงอุ้ย ไม่ดีไม่เอาตัวนี้ดี โห ชื่ออะไรอ่ะใช่แบดแอสไม่ใช่ จับได้ปะเนี่ย เฮ้ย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  อย่าบึ้ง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  ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอานกมันจอดไว้ก่อน แถวนี้มีมังโอ้โห เฮ้ยมันตีอะไรอยู่เนี่ยอ๋ออินซีสลบไปแล้ว ผมจะหาที่จอดนกตรงไหนดีเนี่ยตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมโอ้ตรงนู้นมีน้ำแข็งอีกไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เรื่องแสงยังแกะไอ้นี่เลยธาตุน้ำแข็งเลย อยู่นี่ก่อนนะ โอเคจอดไว้ โอเค เดี๋ยวเอาไอ้นี่ครับ นกมาเกี่ยวไว้ก่อน ไหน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  ตรงนี้มันจะมีนกที่ผม ใช่ไหมใช่ของเราไหมใช่นกเราบ้างไม่ใช่ อยู่ไหนแล้วไม่รู้ป่านนี้ <laughs> นั่นไงนั่นไงใช่ไหมเออนี่ไงยังอยู่ที่เดิมเลยดีมาก โอเค แล้วกบอ่ะ ต้องเอานกไปจอดก่อนแป๊บนึงนะโหนี่ก็จะมืดค่ำอีกแล้วอ่ะวิ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่ยังอยู่ที่เดิมเลยนะ วิ่งชิวเลยนะฟึบ เฮ้ย คีบไม่ได้หรือว่ามันไม่ให้คีบ เอ้ยหมายถึงว่าคีบไม่โดนเมื่อกี้คีบไม่โดนหรือว่ามันไม่ให้คีบพวกไอเนี่ย โอ้ยได้ แล้ว มา หาที่เหมาะๆหน่อย หาที่เหมาะๆก่อนหาที่เหมาะก่อน ตรงไหนดีตรงไหนดี ที่เราจะสามารถยิงจากข้างบนได้ใช่ไหม เออดีนะไม่สู้ตรงนี้ด้วย โอเคโอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละประมาณนี้ อุ้ยจะมามืดเลยตอนนี้เนี่ย มา เรียบร้อย มา อย่า นะ โอเค โยนนี่ไปก่อน มา 1 2ยิง แล้วก็ ยิง อุ้ยนกเจ็บไหมเนี่ยนกเจ็บไหมเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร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  ไปไหนละไปไหนละนู่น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  เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยนี่ มันจะมืดอะไรตอนนี้เนาะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ายังวิ อีก2ทีอีก2ทีแน่นอนแน่นอนครั้งนี้ แล้วก็ เอา เย้ ว้าว จัดการเรียบร้อยโอเคครับโอเคครับก็เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนเอานี่คืนมาก่อน มองไม่เห็นอึ๊บ โอเคมา โอเคเฮ้ยมันดนตรีมันไม่หยุดอ่ะโอเคโอเคได้ละหยุดได้ละหยุดได้ละโอเคโอเค มา อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น แล้วก็ ไม้โอเค แล้วก็ วิไม้พวกนี้ drop sulfur ด้วยเหรอ โอเค เราจะมาให้ความ อบอุ่นเขาหน่อย <laughs> มาครับ โอเค ให้แสงสว่างโอ้ยดูดิค่าสลบลดเร็วมากๆอ่ะอุ้ยเอาไปกดกินอีกโอ้ย ไปกดกิน narcotic เฉย กดผิดกดผิดกดผิดอุ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องให้กินหรอกอันนี้โอเคได้อยู่แหละ นะอีกคำนึงอีกคำนึงเร็ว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 ออกไปจากแถวนี้กันอันตรายมาก โอ้ย โอเคคำนึงคำนึงเตรียมมาเกี่ยวเลยเตรียมมาเกี่ยวเลยเตรียมมาเกี่ยวเลย มา เอ้ เย่โอเคมา ไปโอ้ เวล277ใช่ไหมดีมาก โอเคเอ้ยหลุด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  <laughs> หลุดเฉย มา แล้วนกอีก2ตัวผมมา อยู่ไหนเนี่ย จำได้ว่าอยู่แถวนี้นี่ไง มาเร็วมาเร็วกลับกันกลับกัน เอาอีกตัวนึงอะ นกอีกตัวนึงหาย นกไอ้นู่นนี่ไง วู้วู้ อะไรเนี่ยชุลมุนชุลมุนชุลมุนเดี๋ยวนะมืดมากเดี๋ยวนะ อะไรกันโอ้นก อินทรีใช่ไหม เออ ไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเด็กๆเด็กๆมา โอเค อุ้ยมืดมากมืดมากเดี๋ยวผมไปจอดพักตรงนู้นดีไหมตรงภูเขานั้นดีไหมหวังว่าคงไม่มีตัวอะไรมางาบอีกนะ <laughs> ต้องคอยดูกบด้วยเสียวกบมันตกอ่ะแล้วก็คอยดูนกอินทรีตัวนั้นด้วยเพราะว่า บินช้ามากมากถ้าปลอดภัยก็จะตั้งแคมป์ตรงนี้ โอเคไม่น่าจะมีแหละมา ลงก่อน โอเค พัก stamina ด้วย แหมเช้าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงขอดู status ก่อนแป๊บนึงนะ โอ้โห food 7,200เลยเหรอ <laughs> จะหิวในขนาดนั้นนะเอาเนื้อไปตอนนี้ผมมองว่าถ้าจะขี่เจ้ากบตัวนี้ก็คือต้อง up weight ให้หน่อยนะสัก600นี่โอเค ทำไมเลือดน้อยจังอะหรือว่าเป็นปกตินะไม่เป็นไรเดี๋ยวคงเอาไปเรื่อยๆน่าจะเยอะอยู่ น่าจะเป็นหมื่นอยู่ ปะ ก่อนอื่น <laughs> ออกจากตรงนี้ก่อนปะมับ โอเค มาทุกคน ออกเดินทางเฮ้ยขากลับแวะหานี่ก่อนดีไหมไอ้เคนโตรตรงนู้นดีไหมจำได้อยู่นู้นใช่ไหมนั่นน่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับต้นไม้แบบนั้นนะ ทุ่งหญ้าเขียวขจี ทุ่งหญ้าไหนเนี่ย <laughs> โอ้นี่มันแหล่งรวมแมมมอสทั้งนั้นเลยแมมมอสเยอะมากอ่ะ <laughs> นี่ผมว่าแถวนี้แหละจำไม่ผิดนะนั่นไงยังนอนอยู่เลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ยังนอนอยู่เลย มาดูดิเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดว่าไอ อานของกบเนี่ยมันสามารถนี่ไง cementing เหรอ <laughs> cementing ใครมันจะพก cementing มาด้วยฮะ มีไหมนายมีไหมไม่มี ไม่น่าจะมีใครตรงนี้มีหรอก โธ่ cementing 5แต่ในตัวผมนี่มีไคทินเว้ย ผมว่าผม craft ตรงนี้ได้ถ้าเกิดมีครกตรงนี้ ใช่ไหม stone อะ stone เดี๋ยวไปหาให้แป๊บหนึ่งอ่ะนั่นไงก็บอกหาตั้งนาน stone โอเคมันต้องมีพื้นด้วยนะใช่ไหม มีพื้นด้วยอ่ะเอาพื้นมาวางด้วยมาโอเค <laughs> วางตรงนี้แหละ ป๊าบ ป้าบเข้าให้มา ตำสดๆตรงนี้เลยตำมันสดๆตรงนี้เลย cementing เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีอะไรมาเฮ้ยทำไม ไม่ได้ไม่เขา รูดอฟ ว้าว เฮ้ย กวางอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย เฮ้ย จับดิครับ ว้าววู้ อุ้ย กวางบินได้เอ้ยนี่มันกวางของซันตาคลอสใช่ไหมรูดอฟโอ้โหตาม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 แป๊บนึงแป๊บนึง ตาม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  ตาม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 โอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีบินมา โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ โดนดิ เฮ้ยไม่โดนอ่ะ เฮ้ย อย่าหนีอย่าหนีจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนรอด้วยรอด้วยรอด้วย มาจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ป้าบ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไม เดินเร็วๆมาคราวนี้ไม่พลาดจ่ออย่างนี้ไม่ <laughs> อะไรเนี่ย มีตัวตนปะเนี่ยเฮ้ย ฮะเอาไปยิงโดนหัวนกอีกแหละ เฮ้ยดีนะมันไม่สลบใช่ไหมนกนี่มันชอบบังเว้ย เฮ้ยยิงยากว่ะ เฮ้ยเกือบตกอีกอะเมื่อกี้เกือบตกนก เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอา ไปต่อยมันอีก หยุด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  กวางอะไรเนี่ย กวางวิเศษ มา คราวนี้แหละคราวนี้แหละ จึ๊บนั่นแหละโอ้โห ร่วงไปดีครับอุ้ยเกือบร่วงเหมือนกันเนี่ย มา เฮ้ยเดี๋ยวอย่านะอย่านะแมงป่องอย่านะ เฝ้าไว้เฝ้าไว้ เอ้ยอย่าทำอะไรเนี่ย ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเฮ้ยตายไหมเนี่ยทำไมไอ้นี่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะเทมไงเนี่ยอ้าว ทำไมอ่ะหรือว่าไม่ได้เทมแบบนี้อีกแล้วเหรอโอ้โหใครจะไปรู้คือแบบผมก็เพิ่งเคยเจอไงผมเพิ่งเคยเจอกวางแบบนี้แหละปกติมันกวางมันจะไม่ที่เมื่อกี้ผมสังเกตว่ากวางมันแปลกๆเพราะว่ากวางมันเพราะว่าเขาของกวางมันแปลกๆไงผมก็เลยหันไปดูเอ๊ะนี่มันไม่ใช่กวางปกตินี่มันคือกวางรูดอฟนั่นเองแต่ก็เพิ่งเคยรู้ด้วยว่ามันมีกวางตัวนี้อยู่ในเกมนี้ด้วยดูดิเขาสวยมากอะนะมีการแบบ ประดงประดับด้วยอะไรเนี่ยเบอร์รี่เหรอใช่ไหมเบอร์รี่เบอร์รี่แต่งงมากเฮ้ยมันไม่ได้ tame แบบปกติอะเนี่ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนเอา raptor ออกมาก่อนอ่ะกินไป เอานี่เอานี่เอานี่ ให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่เทมอย่างนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมต้องเอา น่าจะต้องเอาของแล้วก็เทมจากด้านหลังอะนะ อยู่นี่แหละแร็พเตอร์ไม่ต้องตามมานะไป โอ้เสียดาย เทมไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม รอตื่นอีกนานเลยเนี่ย <laughs> โดนพิษทานุกิเข้าไป ยาวเลยจ้า ไป เจ้ากบ มา กลับไปหาเคนโตรก่อนไปเคนโตร บินมาสไกลเลยเอ้า ไม่ใช่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเองบินวนกันไปกันมานี่หว่า กว่าจะล้มกันได้
Singing the song, I see I was wrong. To chain you down, I was the clown. I'm singing the song, I see I was wrong. To change.